ฮัลโหล ฮัลโหล โอเค มาต่อกันอีกนะคะ อีกตัวหนึ่งเลย ตัวเนี้ยขาดไม่ได้เหมือนกัน คือดีเหมือนกัน โอเค ตัวนี้จะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก Purple Cap X นะคะ เป็นแพคเกจจิ้งใหม่เนี่ยค่ะ ซึ่งรุ่นเก่าๆเนี่ยค่ะจะเป็นแบบกระปุกนะคะ ใช่หนึ่งกระปุกก็มี 6 แคปซูล60 แคปซูลนะคะ แล้วก็เจ้าตัวนี้ก็จะเป็นแบบแพคเกจจิ้งที่จะเป็นกล่องนะคะ ก็จะมี 60 แคปซูลเหมือนกัน หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ จะมีทั้งหมด 3 แผงนะคะ แผงละ 20 เม็ด แสดง3แผงแผงละ 20 เม็ดนะคะ โอเค อันนี้เตยก็มีทานไปบ้างแล้วนะคะ ตัวนี้ช่วยในเรื่องอะไรนะคะ บอกเลย ลดการอักเสบได้ดีมากเวอร์ ลดการอักเสบได้ดีมากเวอร์ ตัวนี้เตยชอบทานเพราะว่า ถ้าไปถึงเราต้องกิน Purple Cap นะคะ เอาจริง ไม่เป็นโรคอะไรก็ทานได้นะคะ เพราะว่าตัวนี้กินแล้วมันจะป้องกันนะคะ ตัวนี้เตยชอบที่ว่ามันซ่อมแซมความเสื่อมของร่างกายค่ะ แล้วก็ลดการอักเสบเนาะฟื้นฟูแล้วก็ป้องกันโรคต่างๆค่ะ แล้วก็ทำให้ผิวขาวใสด้วย ลดสิวนะคะลดในเรื่องของโรคมะเร็ง โรคเบาหวาน โรคสะเก็ดเงินนะคะ โรคไทรอยด์ โรคเกาต์ โรคอัมพฤกษ์อัมพาต หรือว่าพวกความดันภูมิแพ้ได้ ถามว่าทำไมถึงดูแลตัวนี้ได้ เอาจริงๆมันไม่ได้รักษาโรคนะคะ มันเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดโรค การที่คนเรานะคะเกิดโรคเกิดจากการที่เซลล์ในร่างกายเรามันเสื่อมหรือผิดปกติค่ะ แต่ว่าตัวนี้มันจะไปช่วยซ่อมแซมเซลล์นะคะ หรือฟื้นฟูเซลล์ให้มันกลับมาเป็นปกติ ตอนนี้ the best สำหรับเตยมาก เรื่องที่เตยเป็นสิวอักเสบทั่วใบหน้าเลย แบบโหหน้าแทบจับไม่ได้ เชื่อไหมคะ ตอนนั้นที่เตยมาเนี่ยคือตัวนี้ยังไม่ออก <laughs> เขาเอากำลังไปปรับปรุงสูตรให้เป็นแบบกล่องอยู่ พอสินค้าออกเท่านั้นแหละเตยแบบสั่งทานค่ะ เตยทานแบบเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนยัง2 2 2 2นะคือตกวันหนึ่งอะทาน8 เม็ด10 เม็ดเลย เพราะว่าเตยต้องการให้ มันดูแลในเรื่องของแบบลดการอักเสบให้ไวยิ่งขึ้นเตยก็เลยแบบเน้นทานเยอะมากๆ แล้วก็ต้องทานน้ำให้เยอะมากๆด้วยเหมือนกัน เพราะว่ามันจะได้ดูดซึมให้ทั่วร่างกาย ใช่ไหมคะผลลัพธ์กับเตยอะ the best คือเรื่องลดการอักเสบของสิวที่หน้าของเตยเมื่อก่อนหน้าแบบมันเห่อสิวแบบเยอะมากสิวอักเสบ จริง แล้วทีเนี้ยเตยทานตัวนี้ไปวันละประมาณ8เม็ดถึง10 เม็ดใช่ไหมคะ สิวที่เตยที่มันอักเสบอะหน้าคือล้างไม่ได้เลย คือจับไม่ได้เลยอะเตยกินตัวนี้ไป คือมันแห้ง สิวแห้ง แล้วแบบมันไม่อักเสบมันไม่เจ็บ แล้วแบบคือทานไปแบบแค่ไม่นานอะหน้ากลับมาดีขึ้นมากๆ ที่แบบอักเสบคือแบบหายดีมากๆ ตอนนี้เป็นแบบ the best ของเตยมากๆที่เตยชอบในเรื่องของการที่มันลดการอักเสบ จริงค่ะ ก็กินแบบเช้าใครได้ไม่เป็นไรก็กินแบบเช้า2เย็น2ปกติก็ได้ หรือถ้ายิ่งกินเยอะๆก็จะยิ่งทำให้เราขาวใส มากๆด้วย แล้วก็มีวิตามิน B3 ด้วยนะคะ ที่เพิ่มเข้ามาเนอะดีมากๆอ่ะ ชอบมาก